สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับโอ้ยวันนี้เรามาอยู่กับสายหมอกเลยนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ตรงกันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอ้เราเช้าเรามาวัดนะ เอฟ ซี นะ เอ๊แผ่นภาพ เอฟ ซี ดูเลยนะโอ้สวยไหมครับเอ๊เสน่ห์นะครับเสน่ห์ของเมืองเลยแบบนี้แหละครับนะ โอ้วันนี้เราจะมีหน้างานอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูบ้างน้อยเนาะเอากับกล้องนะครับ เพื่อเราจะ แผนภาพให้ เอฟ ซี ดูนะนะ โอเค อุ้ยอ้อยนะ โอ้นะดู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 น้ำค้างนะครับ น้ำค้างอุ้ยนะ สวยงามมากเลยนะครับนี่ทุ่งดอกตะเกียวนะ โอ้ยคักแท้เลยมันปลูกนะ นี่ก็เป็นหญ้านะครับหญ้าแองโกลาใช่ไหมเนี่ยคนปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับนี่เป็นฟาร์มของ สีภูมิฟาร์มเนาะของพ่อใหญ่เอนะครับเออโอ้ดูหมอกพี่น้อง ดูหมอกนะไม่เห็นอะไรเลยนะพี่น้องนะโอ้ดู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  โอ้ ภูเขาไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ภูเขานะ <laughs> โอ้ลงจัดแล้วลงจัดแล้วนะโอ้ยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยโอ้ นี่ก็เป็นป่าอ้อยทาง บริษัทนะครับสายสีทองกรุ๊ปนะครับของท่านเสียไหนเนาะโอ้อ้อยก็สวยแล้วครับเนี่ยเริ่มย่างป้องแล้วนะอ้อยนะโอ้ให้ระบบน้ำหยดนะครับเนี่ยแปลงนี้นะ ว่าเป็นการปลูกอ้อยหนีแล้งเลยนะครับดีนะโอ้ สุดยอดครับโอ้บรรยากาศเช้าๆนะตอนนี้ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งแล้วมั้งตอนนี้เนาะโอ้ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยอ่ะดูดูดูเอาดูนี่ นี่เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยนะโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอา เออโอ้ สวยงามสวยงามสวยงาม เออใครมาใหญ่มามาวัดแล้วเริ่มพากันมาวัดแล้วเอา อ่าสวยสวยสวยนะครับ โอ้น้ำค้างย่อนยานะ เออ โอ้โหสวยงามมากนะอืม โอ้นะเขาอยู่ใกล้ๆเองนะครับ เอฟ ซี นะนี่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 เขาห่างเราประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรนะเนี่ยมองไม่เห็นเขาเลยนะครับนี่นะ <laughs> โอ้ระยะการมองเห็นประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับเนี่ยนะ ถ้าเลยสองร้อยเมตรไปในมืดตึ๊บเลยนะครับหมอกลงจัดมากเลยนะโอ้ดู โอ้อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้นะโอ้นี่แหละสวรรค์ที่ผม ไม่ต้องการไปที่ไหนอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ อืม เดี๋ยวกันไปเลยนะ โอ้ เอาใจสายเกษตรนะครับนี่โอ้ อะไรเนี่ยเริ่มกินแล้วมั้งเนี่ยมะละกอนี่นะ เออไอ้เจ้าไอ้นี่วงแหวนเริ่มลงแล้วเนี่ย ยอดด่างแล้วเนี่ยนะ อืมโอ้ นะนี่ก็ดอกกระเจียวนะครับนี่กระเจียวแดงนะ เออ เอฟ ซี ได้ดูนะอ่า เอา อ่ะก็สวยงามนะครับปลูกแกปลูกยาวไปโน่นเลยแหละถึงฟาร์มวัวแกนั่นเลยนะ เออโอ้สวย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 หญ้าก็สวยนะครับ หญ้าไว้เลี้ยงสัตว์เนาะ สำหรับกับพื้นที่ปลูกอ้อยไปนะครับโอ้บรรยากาศ นี่ให้ดู บรรยากาศนะครับตอนเช้าโอ้ยที่เราไม่ได้เห็นกันมานานเลยนะ <laughs> โอ้ยอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้นะครับ เอฟ ซี โอ้เป็นไงบ้างนะครับ เอฟ ซี มีใครถูกหวยกันบ้างไหมเนาะโอ้ ถือว่า ไม่ใกล้เลยนะครับเลขโอ้เตะไปหลายคนเลยนะ <laughs> เอางวดหน้ายังมีครับ เอฟ ซี <laughs> เออเอาการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโอ้ย ต้องพิจารณาให้ดีนะ ในการลงทุนนะครับ ว่าจะทำอะไรกันแล้วแต่นะครับโอ้ยเราต้องพิจารณาให้ดีนะ เพื่อเราจะมีผลกระทบที่น้อยที่สุดเลยนะครับเอา เออโอ้สวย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 นะ เอฟ ซี นะให้ดูบรรยากาศ นี่เอา ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยนะ หมอกลงหนาตึ๊บนะ อ่า โอ้ภาพก็โฟกัสนะครับดึงหน้าดึงหลังอยู่เอา อ่า หัวเปียกหมดแล้ว
ข้าวกันตั้งแต่
ไม่ท้ายตัว <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> อ่ะนี่ครับบรรยากาศเนาะโอ้ยเช้าเช้านะครับ ออกไปออก นะ วัดนะครับอ่า แล้วอาจารย์มาแล้วมั้ง อาจารย์มาแล้วนะเออ โอ้สวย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  นี่นะครับ <laughs> สวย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 มากเลยนะโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอ้ไปแล้วรถพ่อใหญ่หนกนะโอ้ยรับอาจารย์ไปแล้วนน ขึ้นวัดไปแล้วนะ <laughs> เนี่ยครับระยะทางการมองเห็นไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับแต่โอ้ หายไปกับหมอกแล้วอ่ะ โอ้บรรยากาศนะครับสุดยอดนะฟินฟินกันไปเลยนะครับวันนี้นะ <laughs> อ่ะหลังจากที่เราไม่ถูกหวยก็ในบรรยากาศมาทดแทนนะครับโอ้ ก็ถือว่า ทดแทนกันได้ดีนะ <laughs> โอ้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ เอฟ ซี นะ ตามต่อในคลิปต่อไปนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ไปถ่ายอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับโอ้ยเนื่องจากหน้างานฝนตกนะหน้างานรถไถจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่ะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดไลค์กดติดตามมาให้เรานะครับโอ้วันนี้ก็ขึ้นไปเท่าไหร่นะสี่ร้อยหกสิบท่านแล้วใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคิดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ โลคยาปรมาราภานะการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐครับขอให้ เอฟ ซี ของเราทุกท่านนะครับ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะที่เป็นอยู่แล้วก็ให้หายเร็วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ